เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกร วันนี้จะเป็นการตรวจสอบเลขทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเอง ผ่านทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ e-form นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เป็น how to หรือการตรวจสอบเลขทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเองง่ายๆนะคะ อันดับแรกท่านจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ e farmer dot d o a e dot g o dot t h เดี๋ยวแอดจะใส่ลิงก์สำหรับกดเข้าไปใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เลือกตรวจสอบดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ ตรวจสอบสถานะของเกษตรกรนะคะ ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน ระบุเลขรหัสหลังบัตรนะคะ กดปุ่มตรวจสอบ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราทราบนะคะ ว่าชื่ออะไร รหัสทะเบียนเกษตรกรมีเลขอะไรบ้าง ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะสำหรับการขอเลขรหัสทะเบียนเกษตรกรผ่านทะเบียนเกษตรออนไลน์ e-form นะคะ